อ่าสวัสดีครับวันนี้ อ่าก็จะมาบรรยายใน อี พี แปด นะครับนะก็คือ จะมาคุยในเรื่องสิทธิในการดำเนินคดีอาญาเนี่ยเป็นมรดกหรือไม่นะครับนะ ในประเด็นนี้นี่ อาจารย์จะตั้งเป็นคำถามเนาะทุกคนดูคำถามนะครับนะว่า สิทธิในการดำเนินคดีอาญาเนี่ย ในกรณีที่ผู้เสียหายเนี่ย มิได้ร้องทุกข์เนี่ย ถามว่าหรือฟ้องคดีไว้อย่างเงี้ย ถ้าต่อมาผู้เสียหายตายอย่างเงี้ยถามว่าสิทธิในการดำเนินคดีอาญาเนี่ย เป็นมรดกตกทอดไปยังทายาทหรือไม่ประเด็นนี้นะครับนะ ในประเด็นนี้นี่ สิทธิในการดำเนินคดีอาญานะครับนะ ในกรณีที่ผู้เสียหายตายครับนะตายก่อนร้องทุกข์หรือในกรณีที่ตายก่อนฟ้องคดีนะครับนะ สิทธิในการดำเนินคดีอาญาไม่เป็นมรดกตกทอดไปยังทายาท ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ประกอบมาตรา หนึ่งพันหกร้อย นะครับนะ ดังนั้นทายาทของผู้เสียหายเนี่ยไม่มีสิทธิ์ฟ้องคดี แทนผู้เสียหายไม่มีสิทธิ์ฟ้องคดีแทนผู้เสียหายนะไม่มีสิทธิ์ร้องทุกข์นะครับนะ แต่ตรงนี้ให้แยกพิจารณาเป็นสองประการนะครับนะ ถ้าเป็นกรณีความผิดอาญาแผ่นดินเนี่ยนะครับนะ ถามว่าจะตัดอำนาจของพนักงานสอบสวนหรือไม่คำตอบก็ไม่ตัดนะ พนักงานสอบสวนก็มีอำนาจในการสอบสวนคดีต่อไปได้ครับนะ แต่ถ้าเป็นคดีความผิดต่อส่วนตัวอย่างเงี้ยถ้าเป็นคดีความผิดต่อส่วนตัว เมื่อผู้เสียหายตายเสียก่อนร้องทุกข์นะครับนะ อย่างเงี้ยหรือตายก่อนฟ้องคดีเนี่ยสิทธิในการดำเนินคดีอาญาก็จะ ระงับไปครับนะถามว่าระงับโดยผลของปวิอาญามาตราสามสิบเก้าอนุมาตราสี่ไหม มันก็ไม่ได้ระงับตามปวิอาญามาตราสามสิบเก้าอนุมาตราสี่นะ แต่บรรดาทายาทไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ร้องทุกข์ตามปวิอาญามาตราสองอนุมาตราเจ็ดประกอบปวิอาญา มาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดวรรคสองนะครับ ถามว่าฟ้องคดีตามมาตรายี่สิบแปดอนุมาตราสองถามว่าฟ้องได้ไหม คำตอบก็ฟ้องไม่ได้นะครับนะนี่คือหลักการที่หนึ่ง จะตั้งเป็นข้อสังเกตไว้นะครับนะว่า สิทธิในการดำเนินคดีอาญาในกรณีที่ผู้เสียหายไม่ได้ร้องทุกข์หรือฟ้องคดีไว้ เป็นมรดกถามว่าตกทอดไปยังทายาทหรือไม่ประเด็นนี้นะ ส่วนประเด็นที่สองก็คือ ถ้าต่อมาผู้เสียหาย ร้องทุกข์และตายลง ประเด็นตรงนี้ให้เรา แยกพิจารณาเป็นสามกรณีครับนะ ถ้าในประเด็น กรณี ร้องทุกข์ในความผิดอาญาแผ่นดินนะ นะครับ และต่อมาผู้เสียหายถึงแก่ความตาย ผลตามกฎหมายก็คือสิทธิในการถอนคำร้องทุกข์เนี่ยไม่เป็นมรดกนะ ไม่เป็นมรดกตกทอดไปยังทายาท ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งพันห้าร้ เก้าสิบเก้า นะและประกอบมาตรา หนึ่งพันหกร้อย ครับนะ ถามว่าแล้วตัวพนักงานสอบสวนสามารถสอบสวนคดีต่อไปได้หรือไม่ คำตอบก็สอบสวนได้อยู่แล้วครับนะ เพราะในคดีอาญาแผ่นดินเนี่ยนะ พนักงานสอบสวนมีอำนาจสอบสวนคดีอาญาทั้งปวงครับนะ นะครับ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่งนะครับ ต่อไปกรณีที่สอง ถ้าผู้เสียหายร้องทุกข์ในคดีความผิดต่อส่วนตัวนะ นะครับนะ แต่ตรงนี้ต้องเป็นกรณีที่ว่ามิใช่นะ มิใช่ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้เสียหายนะครับ ต่อมาผู้เสียหายตายเนี่ย ผลตามกฎหมาย ให้เราดูอย่างนี้ ถ้าแบบนี้ถามว่าเป็นมรดกไหม มันก็ยังไม่เป็นมรดกนะ เพราะสิทธิในการถอนคำร้องทุกข์อย่างเงี้ยไม่เป็นมรดกตกทอดไปยังทายาทครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ประกอบมาตรา หนึ่งพันหกร้อย และถามต่อว่าแล้วพนักงานสอบสวนสามารถทำการสอบสวนได้หรือไม่ คำตอบก็สามารถทำการสอบสวนคดีนี้ต่อไปได้ครับนะ เพราะอะไร เพราะเมื่อเป็นคดีความผิดต่อส่วนตัว เมื่อผู้เสียหายตามปวิอาญามาตราสองอนุมาตราสี่นะ ได้ร้องทุกข์ไว้โดยชอบด้วยกฎหมาย ตามปวิอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบเอ็ดวรรคสองประกอบปวิอาญามาตราสองอนุมาตราเจ็ดก็เป็นกรณีที่ว่าคดีนี้มีคำร้องทุกข์ตามระเบียบนะครับนะ พนักงานสอบสวนก็ย่อมมีอำนาจในการสอบสวน ตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดวรรคสองประกอบปวิอาญามาตราสองอนุมาตราสิบเอ็ด และก็สองอนุมาตราเจ็ดนะครับนะ แต่ประเด็นที่สามกรณีที่สามก็คือว่า ถ้าเป็นกรณีที่ผู้เสียหายเนี่ยนะครับผู้เสียหายร้องทุกข์นะ ในคดีความผิดต่อส่วนตัวครับนะ ที่เป็นความผิดนะเกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้เสียหายเช่น สิทธิร้องทุกข์ในคดีความผิดฐานฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสี่หนึ่ง หรือความผิดฐานยักยอกตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามห้าสอง ความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามห้าแปด ต่อมาผู้เสียหายถึงแก่ความตายเนี่ยถามว่าผลตามกฎหมายเป็นเช่นไร คำตอบในประเด็นนี้สิทธิในการถอนคำร้องทุกข์ในประเด็นนี้ จะตกทอด ไปยังทายาทมีคำพิพากษาศาลฎีกาวินิจฉัยไว้มากมายนะครับนะ ดังนั้นประเด็นนี้ทายาทมีอำนาจถอนคำร้องทุกข์ได้ ถ้าถอนคำร้องทุกข์โดยชอบด้วยกฎหมายแล้วเนี่ยสิทธิในการนำคดียามาฟ้องก็จะระงับไปตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญามาตราสามสิบเก้าอนุมาตราสองครับนะถ้าคดีอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาล ศาลก็ต้องจำหน่ายคดีออกเสียจากสารบบความครับนะ ถ้าถามว่าประเด็นนี้ถามว่าพนักงานสอบสวนทำการสอบสวนต่อไปได้หรือไม่คำตอบก็สอบสวนได้อยู่แล้วนะ ถ้าร้องทุกข์แล้วตายครับ เพราะคดีนี้เป็นคดีความผิดต่อส่วนตัวใช่ไหมล่ะเมื่อผู้เสียหาย ตามปวิอาญามาตราสองอนุมาตราสี่ร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนชอบด้วยปวิอาญามาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดวรรคสองเป็นกรณีที่มีคำร้องทุกข์ตามระเบียบตามปวิอาญามาตราสองอนุมาตราเจ็ดผลก็คือทำให้การสอบสวน พนักงานสอบสวนก็มีอำนาจในการสอบสวนต่อไปครับนะแต่ประเด็น กรณีที่สองเอ่อโทษทีอนุวงเล็บสองเราต้องเข้าใจนะถ้าหากเป็นกรณีที่ มี ทายาทไปถอนคำร้องทุกข์เนี่ยนะครับถ้าอยู่ในระหว่างการสอบสวนทายาทถอนคำร้องทุกข์เนี่ยพนักงานสอบสวนก็ทำการสอบสวนต่อไปไม่ได้นะเพราะการถอนคำร้องทุกข์เนี่ย ศาลฎีกาได้วางหลักไว้ว่าจะถอนในชั้นสอบสวนก็ได้นะ ถอนในชั้นศาลก็ได้ ถอนในชั้นพนักงานอัยการก็ได้ครับนะ ต่อไป อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะฝากก็คือในกรณีที่ผู้เสียหายได้ยื่นฟ้องแล้วตายลง ประเด็นนี้จะเป็นเช่นไร คำตอบเป็นเช่นนี้ก็คือ อ่าอย่างนี้ทางปวิอาญาเขาเรียกว่าการรับมรดกความเมื่อผู้เสียหายได้ยื่นฟ้องแล้วตายลงกฎหมายก็บอกว่าผู้บุพการีนี่ถือตามความเป็นจริงนะสืบสายโลหิตโดยตรงขึ้นไปได้แก่บิดามารดา ปู่ย่าตายายทวดผู้สืบสันดานสืบสายโลหิตโดยตรงลงมาครับนะ ได้แก่ลูกหลานเหลนหรือครับนะตัวนี้ถือตามความเป็นจริงหมดนะลูกศิษย์นะ ผู้บุพการีผู้สืบสันดานเนี่ยถือตามความเป็นจริงส่วนคำว่าสามีภรรยาเนี่ยถือตามกฎหมายนะครับนะ สามารถดำเนินคดีตามผู้ตายต่อไปก็ได้ นี่คือหลักการคิด แต่ประเด็นตรงนี้ก็มีคำพิพากษาศาลฎีกาคำว่าผู้เสียหายเนี่ยได้ยื่นฟ้องและตายลงนะตอนนี้ต้องเป็นผู้เสียหายที่แท้จริงนะครับนะ นะได้ยื่นฟ้องและตายลงครับนะ จะหมายความรวมถึงผู้มีอำนาจจัดการแทนตามมาตราสี่มาตราห้ามาตราหกได้ยื่นฟ้องและตายลงไหมคำตอบ เมื่อก่อนคำพิพากษาศาลฎีกาไม่ได้หมายความรวมถึงนะแต่มีรู้สึกว่าเป็นคำสั่งคำร้องของศาลฎีกาน่าจะปีห้าหกนี่แหละออกข้อสอบเนไปละ นะก็คือว่าถ้า เป็นกรณีที่ผู้มีอำนาจจัดการแทนได้ยื่นฟ้องและตายลงนะผู้มีอำนาจจัดการแทนอีกคนก็เข้ามาได้นะแต่ศาลจะออกในแนวว่าเป็นการใช้สิทธิ์ ที่ผู้มีอำนาจจัดการแทนมีอยู่เดิมครับนะ นี่คือหลักที่อยากจะฝากวันนี้ก็มีแค่นี้เนาะ ก็ ฝากให้ทุกคนที่ ติดตามอาจารย์กด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะครับเนาะกดติดตามด้วยนะครับนะ ก็ขอบคุณที่มารับฟังอาจารย์นะเดี๋ยว รอดู อี พี ต่อไปนะครับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ